สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับไต่ปูไต่อีกแล้วนะครับกับรายการ Travel with RoundPeter ในช่อง RoundPeter Channel นะครับวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวกันแล้วเที่ยวเก่งเหลือเกิน นะครับวันนี้ก็จะไปเที่ยวกันที่ Dreamworld นะครับจะไปกับ สาวๆและหนุ่มๆนะครับ รวมทั้งหมด 9 ชีวิตนะครับรวมไต่ด้วยแล้วก็พี่เอกด้วยนะพี่ แต่พี่เอกไม่ได้แต่งตัวมาวันนี้เรามาในธีมชุดของนักเรียนนะครับแต่จะเป็น ในชุดของนักเรียนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักเรียนนานาชาติเป็นเด็กจาก ต่างประเทศนะจ๊ะ ดูชุด กางเกงอะไรบาร์บารี่ไปต้องขอบคุณเบนตุ๊ดนะครับสำหรับกางเกงตอนนี้นะครับผม โอเค ทุกคนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
คนเรามาถึงแล้วนะคะ แล้วดูนะคะ เย้ วันนี้เรามีคู่นะคะ
ใช่ค่ะเป็นเด็กฮอกวอตส์กับ
เรามาด้วยกัน
เด็กเกาหลีท่านหนึ่ง
เมกันเดทกับเกาหลีกับ Korean อุ้ย พี่เวสอยู่ไหนเนี่ยพี่เวสบอกเราทางเข้าแล้ว ถึงแล้วทุกคน เย้ อันนี้ถึงจริงๆอยู่หน้าดรีมเวิลด์แล้วนะคะ นะคะ
แสบตา
นะคะ นะคะ
เป็นใครน่ารักจังเลย นี่นะครับเราก็ได้ อะไรแบนแล้ว
แบนเข้าดรีมเวิลด์นะคะ
ใช่ We are here
เย้ What's up
เราจะไปเล่นอะไรกันก่อน
เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนกับน้องหยีค่ะ
นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ กระเช้า นะครับ เราจะไม่เดินไปท้ายๆแน่นอนเพราะเราขาจะใหญ่ ดูหน้าแข้งสิ <laughs> เร็ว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  <laughs> ยังไม่
ทุกคนจะได้อยู่ในกล้อง
เหนื่อย
พี่ไว้มือสั่นเลยอ่ะ โห คะทุกคน Oh my god
นะครับ ร้อนมากเลย ข้างบนอากาศดีมาก รอบข้างเป็นทุ่งนานะครับดรีมเวิลด์ สระมรกตเก๋ ใครไม่รู้อยู่ข้างหลังมองไม่เห็นเลย ฮ่า
ก็เราโตๆกันแล้วไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย มันไม่น่ากลัวเลย
นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่รถบัมกันนะครับผม ดูดิ มีความสุขมาก ต่อไปนะครับก็จะพาไปเล่น จะเล่นอะไรกันอ่ะ จะเล่นอะไรกันไวกิ้งเหรอ ฉันไม่เล่นนะ เป็นไง ยาดมยาดม
ใครบอกว่านะ
มองเห็นมันมองเห็นนะ เห็นเหรอ เห็น ที่มาหายแล้ว มหกรรมถ่าย TikTok นะครับ เดี๋ยวได้ไปเล่นเลยครับ
เราถ่ายไป
เมื่อกี้ไปเล่นรถไฟเหาะเขาไม่ให้ถ่ายอ่ะ
ก็แบบโพสต์ไปเดี๋ยวมันจะเข้า
อ๋อโอเคได้
มหกรรม TikTok นะครับถ่าย TikTok ก่อนเริ่ม
ถ่ายก่อนแล้วค่อยไปใส่เพลงจบ
อัดคลิป โอเคอยู่ตรงนี้ให้มันครบ6 คน
น้ำเอาใช่ไหม
แล้วเรา
3 2 1 ไป
1 1 2 3 4 5 6 7ไม่ทัน
ใช่
ยังไม่ทัน
เจ้าของร้านผลไม้นะครับ
ทำไม
ผลไม้หยี Okay, everyone. Next we are going to Snowland.
Yeah.
Yeah.
เราจะไปบ้านเกิดของเรานะครับ โคตรเหนือ
ตอนนี้คือ so hot, too hot.
It is very humid now. มีถุงเท้าฟรีด้วยนะครับ โอเค ไปกันเลย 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 อ๋อ ไอ้กี่ย่ามี
ดีมโยนดีมโยนเร็วดีมโยนโยน
อ่า ด้วยจะโดนแกล้ง
ไม่รู้อ่ะ
เล่นใจได้ป่ะ
แกล้งเด็ก หนาวไหมคะ
หนาว หนาวมากเลยอ่ะหนักด้วย ทุกคนช่วยด้วย หนาวมากมือแข็งแล้วอ่ะ
นะคะ ฮัลโหล
คุณปูไต่เสื้อส้มคนนี้นะคะ กำลังจะลื่นลงมาแล้วค่ะคุณปูไต่ นี่คุณแอนนายองกับคุณ Character Diary คุณไบ เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ คุณไบมาแล้วค่ะ
หนาว งานล่าสุดนะจะมาเล่นทอร์นาโด
ครั้งแรกนะคะทุกคน
ครั้งแรกเลยนะจ๊ะครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
ฉันจะรอขายกางเกงในเธอ นะครับทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมถุงอ้วกกับ <laughs> เขาเรียกอะไรกับถุงอ้วกกับยาดมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าใครจะน็อกเป็นคนแรก ดูดิสูงมากเลย ทอร์นาโด yeah let's see ไม่ไหวแล้ว
สบายฮะสบาย
สบาย
ดีนะพี่เอกนะ
เป็นไงบ้างครับ
บีมลงมาแบบนิ่งๆมากอ่ะ บีมลงมาแบบ ตานิ่งมาก
ขอดูหน้านี่หน่อยหน้านี่เป็นไงหน้านี่เป็นไง
คนอื่นเขาลงมาแบบเดินเซเซนี่เดินมาแบบนิ่งๆ
มันแบบกุมหน้าไม่ได้เลย
แก๊งหนูน้อยหมวกแดง
ไม่ไหวแล้วอ่ะดูผิดมาก
เย้แก๊งหนูน้อยหมวกแดง
ยังไม่ได้ใส่
มีคนโอ๊ยมีคนไม่เล่น
ไม่เล่นแล้วนะเล่นเลย ไม่ไหวแล้ว
อ้าวมันทางผ่าน
นะจ๊ะมี คนค้างอยู่กับทอร์นาโด Let's go
หายใจเข้าลึกๆตอนที่ไปเล่นรถไฟกับไก่ฉันตะโกนเธอหล่น
เฮ้ยแต่มันสนุกนะรถไฟเหาะ พร้อมแล้ว Let's go ปิดหัวปิดหัว เลิศเลิศ
ช่วยมือได้ไง
ตั้งดุ้ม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  เป็นละอองฝอยเลิศเลิศ ไอโฟนกันน้ำอ่ะเลิศ12 Pro Max
บอกเขาไปอีกรอบ
วิ่งมาอีกรอบได้ไหม สวัสดีครับเราเป็นซินเดอเรลล่านะครับวันนี้ก็ รองเท้าแก้ว
ไม่ยอมปะ หายแล้ว
หายแล้วเอาไวจังเลย
ได้กินของเปรี้ยวไงเริ่มดีขึ้นแล้ว
ปาร์ตี้มะยมแล้วหนึ่ง
มะยมดอง กินไหมเธอ
บ๊ายบายแอน ฮัลโหล พี่เบส นี่นะครับ ช่วยด้วย แต่ เก่งท้องอ่ะ
ใช่เขาบอกว่าระวังท้องกระแทก
ไม่ได้กระแทกมันเก่ง
เอาเหรอ
กล้ามเนื้อเก่งเจ็บเปล่า เจ็บเปล่าไม่เจ็บตอนมันเก่งอ่ะ กล้ามเนื้อ
กูสงสารปูไต่มากตอนนี้
ฉันจะมีซิกแพคแล้วนะ
ดูสภาพติดพุง
ท้องชนกับอันนี้พอดี
ไม่ได้ใส่หมวก
แล้วเรา
เก่งอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแกโอเคอะ
เฮ้ยอะไรทั้งเลย ปิดกล้องเลย สภาพคือไม่ไหวแล้วตอนนี้ดูแต่ละคนสิ ประหยัดมาเลย
เปียกมาเลย ตูดเปียก
อุ้ยมีคนแอบถ่ายเราอะ
ทุกคนได้หมีมาด้วย โอ้โห
แต่ว่าพอกินไปเรื่อยๆ
พระเอกยิงให้ สองตัว
ผมไม่มีเลย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แรปเตอร์นะครับ เราจะไปดูคนเมากันนะครับผมไปเลย เก็บของก่อน นะครับ เรามาเป็นตากล้องนะครับสองคนอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วดูฝั่งโน้นสิเขาทำอะไรกัน
ไหนดูซิ
เยอะเลย ดูสิ อันนี้เพิ่งน็อกไปนะครับสิริชนกเพิ่งน็อกไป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 นี่นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า กลุ่มนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง นู่นนะจ๊ะจิกขาจิกขาไปเลิศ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  เฮ้ ฮัลโหล นะครับเราจะไปเล่นเครื่องเล่นสุดท้ายกันแล้วเราจะไปเล่น เฮอริเคน ไปพี่
เราจะไม่ไว้ใจใครง่ายๆอีกแล้วนะคะ อย่างเช่นคนนี้เป็นต้น
ทอร์นาโดเป็นไงบ้าง
เกือบตาย
<laughs> เสร็จจ้ะ
นี่ไงนั่งรออยู่นี่ไง
ไปเล่นเฮอริเคนกันเลย
โอ๊ะ
สบายสบายปรับสภาพร่างกายและจิตใจกันไปก่อน น่ากลัวตรงไหนเอาปากกามาวงเลย ไม่เห็นน่ากลัวเลย ผมบอกเลยครับพลอยนั่งอยู่ข้างล่างไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย <laughs> เอา อาบน้ำหน่อยฮะ อย่านั่งนิ่งเงียบนะฮะ อย่านั่งนิ่ง ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหม สุดยอด
ว้าย ถ่ายรูป
ขอเสียงหน่อย
ว้าวโอ้ยเจ็บคอฉันไม่ไหวแล้ว ถ่ายรูป
Dreamworld ขอมือหน่อย ว้า ไป ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยค่ะว้า ยิ้ม เออนางเอก MV
ของปูไต่
เฮ้ยสวยสวย เลยเลยเลย ถอดแมสหน่อยหนึ่งสองสาม <laughs> รีบหาย
ลิฟต์หายแล้วค่ะ
อะไรเนอร์ละลายแล้วตอนนี้
อายไลเนอร์แบบไปแล้วค่ะ
นะครับ ลงมาล่างพังกันทุกคน <laughs> เป็นไงบ้างเมื่อกี้
เฮอริเคนดีมากทุกคนต้องมาเล่นเฮอริเคน
ทอร์นาโดเฮอริเคนถูกแล้วเฮอริเคน
เพราะนั้น
ทอร์นาโดไปอีก
แล้วก็อะไรนะที่วิงเวียงมันชื่ออะไรนะ
ทอร์นาโด
ทอร์นาโด
เหรอ
ที่
วงกลมปะ
กลมๆทอร์นาโด
พี่เอกบอกว่าเสียวอะทอร์นาโดทอร์นาโดก็ไม่เสียวค่ะมาเล่น
เออทอร์นาโด เออฮะ ไม่เสียว
ทุกคนควรมาเล่นทอร์นาโดเยอะๆจริงๆ
จ้ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เรามาดูกันว่าแต่ละ คนอื่นไม่รู้ว่าใครนะจะไปไหนกันนะครับ
มันจะไปเหมือนกัน
<laughs> เราติดตามกันนะครับคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกระดิ่ง
ไป กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
กระดิ่งกุ้งก้องกุ้งก้องด้วยนะครับ
กริ๊งกรุงด้วยค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาหาแต่นักศึกษา